โรงงานน้ำตาลประกาศรับเงินคืนอ้อยสดคุณภาพดีให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย โรงงานใดบ้างได้เท่าไหร่เช็คเลย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ เรามาติดตามนะครับสถานการณ์ข่าวสารจากทางโรงงานน้ำตาลและอ้อยกันต่อเลยนะครับ ทางโรงงานน้ำตาลหลายแห่งนะครับได้ประกาศรับเงินคืนอ้อยสดคุณภาพดี ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ สำหรับเงินส่วนนี้นะครับเป็นเงินที่ทางโรงงานน้ำตาลได้หักเก็บไว้นะครับเป็นจำนวนเงิน สามสิบ บาทต่อตัน ในส่วนที่ชาวไร่อ้อยนะครับได้นำส่งอ้อยไฟไหม้ให้กับทางโรงงาน ซึ่งในส่วนนี้นะครับจะไม่เกี่ยวกับเงินที่ทางรัฐบาลนะครับได้จ่ายให้ ในส่วนที่ชาวไร่อ้อยนะครับได้ตัดอ้อยสดตามนโยบายของทางภาครัฐ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนะครับ สำหรับเงินคืนอ้อยสดนี้นะครับจะจ่ายให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่าน ที่ส่งอ้อยสดสะอาดมีคุณภาพนะครับให้กับทางโรงงานน้ำตาล ในแต่ละพื้นที่นะครับ โดยจะคิดเป็นสัดส่วนนะครับและหารออกมาในแต่ละพื้นที่นะครับอาจจะไม่เท่ากันตามพื้นที่ที่ส่งอ้อยนะครับให้กับทางโรงงานมากหรือน้อยอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีโรงงานใดบ้างที่ประกาศออกมาแล้ว ในแต่ละพื้นที่นะครับจ่ายตันละเท่าไหร่ จ่ายวันไหนกันบ้างนะครับ สำหรับเงินคืนอ้อยสดนะครับคุณภาพดีในปีการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ไปดูกันเลยครับ สำหรับโรงงานที่หนึ่งนะครับโรงงานน้ำตาลคอนบุรีจ่ายเงินค่าอ้อยสดนะครับในปีการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า โดยจะจ่ายให้กับทางชาวไร่อ้อยคู่สัญญานะครับที่ส่งอ้อยสดให้กับโรงงาน จ่ายในตันละนะครับ สิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง บาทนั่นเองครับ โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีนะครับธนาคารธกสของชาวไร่อ้อยทุกท่าน ในวันศุกร์นะครับที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับ ทางโรงงานน้ำตาลคอนบุรีนะครับด้วยความห่วงใยจากพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับได้ประกาศณวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับ สำหรับโรงงานที่สองนะครับโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานี มีกำหนดจ่ายนะครับเงินค่าอ้อยสดคุณภาพดี ในปีการผลิตนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จ่ายในตันละนะครับ สามสิบสามจุดสี่ห้า บาทนั่นเองครับ โดยจะจ่ายนะครับตั้งแต่วันอังคารที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีนะครับของธนาคารไทยพาณิชย์ของชาวไร่อ้อยคู่สัญญาที่ส่งอ้อยสดนะครับทุกท่านนั่นเอง หากมีข้อสงสัยนะครับและสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ทางโรงงานโดยตรงเลยนะครับ หากมีประกาศเพิ่มเติมนะครับจากโรงงานอื่นๆ ในส่วนของการจ่ายเงินค่าอ้อยสดนะครับ คุณภาพดีให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ เดี๋ยวทางเรานะครับจะสรุปและก็แจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ